สวัสดีครับพบกับเชฟลุงหนวดกับเรื่องราวน่ารู้กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ขอนำเสนอประวัติของซูชิครับซูชิหรือข้าวปั้นมีหน้าเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ข้าวมีส่วนผสมของน้ำส้มสายชูและกินคู่กับปลาเนื้อหรือของคาวชนิดต่างๆในประเทศญี่ปุ่นซูชิมักจะหมายถึงอาหารที่มีส่วนประกอบของซูชิเมชิคือข้าวที่ผสมน้ำส้มสายชูและมีหน้าแบบต่างๆซูชิมีวิวัฒนาการมาเมื่อหลายร้อยปีมาแล้วซึ่งเกิดจากความต้องการถนอมอาหารของคนญี่ปุ่นซูชิที่นิยมหมายถึงนิงิริซูชิที่นำข้าวมาอัดเป็นก้อนและมีเนื้อปลาวางด้านบนหน้าเท่านั้น แม้ประวัติการทำซูชิจะมีมาในญี่ปุ่นเป็นเวลานานจนคนเข้าใจว่าเป็นของดั้งเดิมของญี่ปุ่นแต่เมื่อนักประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นสืบค้นหาที่มาของซูชิก็พบว่าญี่ปุ่นรับเอาวัฒนธรรมการรับประทานอาหารประเภทปลาหมักกับข้าวจากประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยและลาวการหมักปลามักทำกันแพร่หลายโดยเกษตรกรที่อาศัยอยู่ริมฝั่งโขงซึ่งในขณะเดียวกันก็ปลูกข้าวมีข้าวบริโภคกันอย่างอุดมสมบูรณ์จึงคิดวิธีรับประทานข้าวกับปลาหมัก วัฒนธรรมการรับประทานแบบนี้เข้าสู่ญี่ปุ่นโดยผ่านประเทศจีนสมัยก่อนซูชิของญี่ปุ่นเป็นปลาหมักไม่ใช่ปลาดิบตั้งแต่สมัยเอโดะจึงเปลี่ยนมาเป็นของทะเลสดๆมีเครื่องเคียงเป็นขิงดองเนื่องจากทั้งขิงดองและวาซาบิมีสรรพคุณช่วยฆ่าเชื้อโรครูปแบบของซูชิถูกพัฒนาไปตามความเหมาะสมของสังคมด้วยในตอนที่ชาวอเมริกันรู้จักซูชิใหม่ๆเป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะยอมรับการรับประทานของดิบจึงมีการคิดค้นซูชิม้วนโดยใส่ไส้เป็นผักต่างๆและไข่เป็นต้นตั้งชื่อว่าแคลิฟอร์เนียโรลเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางเพราะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพและการลดน้ำหนักซูชิสัญชาติไทยที่มีการดัดแปลงมาจากอาหารญี่ปุ่นด้วยการนำน้ำพริกปลาทูพร้อมเครื่องเคียงต่างๆมาดัดแปลงให้มีรสชาติถูกปากคนไทยมากขึ้นแถมยังให้คุณค่าทั้งอาหารครบถ้วนที่สำคัญยังเรียกร้องความสนใจจากคุณหนูๆที่ไม่ชอบทานผักได้ดีทีเดียวเต็มอิ่มกันแล้วใช่ไหมครับกับเรื่องราวของซูชิที่ลุงหนวดเอามาฝากกันในวันนี้สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ